ด่าแม่กูแล้วกูด่ากลับไม่ทำกูอีอ่ะ
มาละพี่ชายมึงอะมึงมานี่ดิ ไปดิไปหามันดิ
อุ้ยมาสาย
มานี่ มึงดูมันไม่ได้ไปโรงเรียนอีกแล้วเนี่ย
เมื่อวานก็ไม่เห็นไป
หลายรอบแล้วมึงมานี่
สองวันแล้วเนี่ย
ฟาดแม่งเลยดีกว่ามั้ง
แล้วมึงเป็นไรไม่ไปโรงเรียน
พี่ผมวาด
มึงคุยกันเลยเนี่ยน้องชายมึง
เป็นไรไม่ไปโรงเรียน
เป็นหวาดป่วยทำไม
เนี่ย
ป่วยเหี้ยอะไรออกมาเดินเล่นอยู่เนี่ยฮะ
ป่วยเหรอ
เอาก็วันนี้วันนี้จะไปแล้วแต่ย่าบอกว่าให้หยุด
ไหนมานี่ ป่วยเรื่องอะไรไปทำอะไรมาถึงป่วย
มึงอย่ามาโทษมึงอย่ามาโทษย่า
ไอเฉยๆเอาถามย่าไหมล่ะตอนแรกจะไปแล้วแต่ย่าว่าหยุดอีกวันหนึ่ง
ไม่ใช่มันทำ <coughs> เขาก็เห็นว่ามันป่วยฟอร์มแต่มันไม่ได้ไอจริงหรอก
ฟอร์ม ทุเรศ
โคตรโกหกอ่ะโคตรขี้โกหกแล้วแล้วดูสิ่งที่มันทำเลยดู
มึงยังไม่เลิกโกหกอีกเหรออ่ะสัตว์แดกกระท่อม
นี่มึงดู มึงดูของมันนี่
ไม่ใช่
เหรอเนี่ย
เนี่ยบนหัวนอนมันเนี่ยบนหัวนอนมันกูไปเก็บมาเนี่ยสุดยอดน้องชายกูมึงนี่มันสุดยอด
ของหนู
วันนี้เขาไปหาเพื่อนดูเขาไปหาเพื่อนล้มหัวแตกนี่ดูหัว นี่ดูหัว
โอ้โห
มึงดูเฮียอะไรเนี่ยน้องมึงเนี่ยน้องมึงเนี่ยไอ้ฝรั่งเนี่ย
หลายวันแล้วมึงมานี่ดิ
ไอ้ฝรั่งเนี่ย เนี่ยน้องมึงเว้ย
มึงไม่ใช่พี่กู
อุ้ยพูดแรงโพด ว่านี่ว่าใส่หัวแม่งใจดิ
ไอ้สัตว์
มานี่หลังทำไมมาคุยกันตรงๆทำไมถึงไม่อยากไปโรงเรียนเอามาคุยกันมึงโดนเพื่อนแกล้งเหรอ
ป่วยป่วยเฉย
โดนเพื่อนแกล้งหรือเปล่า
ป่วยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไป
โดนเพื่อนแกล้งหรือเปล่าถึงไม่ไปอ่ะ
ไม่ได้โดนป่วยเฉย
มีอะไรในรับลมคมในไหม
ไม่มีพี่ผมป่วย
ป่วยแล้วมึงมึงไม่ทางขับรถไปได้ไหนได้หรอก
เออถ้าป่วยต้องนอนอยู่กับที่แล้วต้องนอนแบบ
เป็นไปไม่ได้ ป่วยป่วยต้องติดเตียงครับป่วยสำหรับกูอ่ะ
ใช่ ใช่ของกู
ป่วยต้องเดินไม่ได้ครับสำหรับป่วยอ่ะ
แบบนั้นไม่มีแรงเลยสำหรับกูไม่ไม่มีแรง
ใช่แต่สำหรับเดินได้พูดได้คือไม่ป่วยละโกหกไอ้ที่ป่วยการเมืองคือไม่อยากไปโรงเรียนด้วยไอ้น้องชายคนดี
ครับผมเข้าใจ
ฝากเคลียร์ด้วยเคสนี้คือพี่ไม่อยากเคลียร์เองเว้ยพี่อยากให้เองเคลียร์เพราะว่าเองอ่ะเป็นคนเคลียร์คนคอเคลียร์อยากให้
ได้
ช่วยเคลียร์ให้หน่อยเคสเนี่ยเพราะว่าไม่ไปแล้วสามวันแล้วตามงานเขาไม่ทัน
นี่สามวันแล้วใช่ไหมเนี่ย
สามวันแล้ววันนี้วันพุธเนี่ยวันที่ถ่ายคือวันพุธก็คือวันจันทร์วันอังคารวันพุธเนี่ยสามวันแล้วแล้วเรียนอาทิตย์หนึ่งคือห้าวันไปเรียนสองวันใช่เรื่องไหมเคลียร์ด่ามันด่าพ่อด่าแม่มันไม่ต้องไปด่ามันหรอกเพราะมันไม่รู้ต้องด่าพ่อด่าแม่
พ่อแม่มันไม่เกี่ยว
เกี่ยวถือว่าเกี่ยว
พ่อแม่กูเกี่ยวพ่อแม่พ่อกูมาพ่อแม่ไปสั่งสอนกูพ่อแม่กูเกี่ยว
เห็นไหม
พ่อแม่มึงตายอยู่ลูกสัตว์
โอ้โห
เหี้ย
อุ้ย
ไอ้สัตว์พูดความจริงสิ
ลูกอีดาวเหี้ยมึงสอนลูกมั่งไหม
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยพูดความจริงสิ
เออ
พอใจยัง
มานี่ ฟาดอยากให้ไอ้ไอ้ลงไม้ลงมือกับมันหน่อยเพราะว่ามันมันมึนไปแล้วว่ะ
เริ่มเยอะแล้วเดี๋ยวกูไปหาไม้ก่อน
พักเนี่ยพักเนี่ยมันมันเกินไปแล้วหลังเนี่ยแล้วที่อยู่บนหัวเตียงนี่คือหลักฐานชั้นดี
นี่ไม่ใช่หนู
มันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมส่งเองแล้วมันไปอยู่บนหัวเตียงเองได้ไง พี่ถามเลย พี่ถามตรงๆ
ไม่พี่ดูก็รู้ได้ว่าเนี่ยยาแก้ไออยู่เอามากินแก้ไอมันไอ
โอ้ไม่ใช่หรอกยาแก้ไอกินแบบนี้เหรอคุณเจมส์ครับ กินแบบนี้เหรอ
ต้องชง ต้องผสมครับถึงกินได้
โอ้โหไม้ไผ่ใช่ไหมนั่นน่ะ
ไปกูจะเอาไปตีแม่กูเลย
เหล็ก เหล็ก
โอ้โห
มึงจะให้กูทิ่มหรือจะให้กูฟาด
มานี่มานี่ หลังมานี่
เรียกมันมา เรียกมันมา
หลังมาด่วน ถามว่าทำไมถึงไม่ไปโรงเรียนมานี่
มายืนฝั่งนี้
ป่วยเลย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ยืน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 
มายืนฝั่งนี้
ป่วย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 
มันเป็นไปไม่ได้ที่จะมาป่วยสามวันติดต่อเป็นไปไม่ได้คือคนป่วยอ่ะคือแบบกินยาอะไรหายแล้วไอ้นี่แบบไอทุกวัน ฟอร์มอะการแสดงอะ
แต่กูอีก
มึงแสดงเก่งไปพักเนี่ยคือแบบ
มึงเริ่มเยอะแล้วไอ้สัส
ฟอร์มเยอะไปหลังเดี๋ยวนี้อ่ะโหเรียนเนี่ยแบบการบงการบ้านทำมาเปล่าที่เขาให้วันศุกร์อะมา
มันถึงไม่มีการบ้านครูประชุม
ไม่มีอีกแล้วครูประชุม
ประชุมตลอด
ห้าวันอะครู
ครูมีงาน
ครูประชุมไปแล้วสี่วันงานอะไรวะไอ้น้องลองพูดดิ
มีคนต่างโลกมาเยี่ยม
งานอะไรวะ แม่งตก
ไม่มีคนต่างสถานที่มาเยี่ยม
ไม่ไม่เกี่ยวครับมันไม่เกี่ยวว่าจะมาเยี่ยมหรือไม่มาเยี่ยมต้องไปถาม
เขาไม่ได้มาเยี่ยมมึง
เออเขามา
เขามาเยี่ยมครูไอ้ครูก็เลยไม่ได้ให้การบ้านเพราะครูไม่ว่างเข้า
ไม่เกี่ยว
ตอนทำไมตอนกูเรียนมีคนมาเยี่ยมครูให้การบ้านก่อนที่ครูจะไปประชุมอ่ะ
เออ
กูไม่
เป็นไปไม่ได้มันมีมันมีเว้ยมันมีคือครูมาเยี่ยมอ่ะคือเขามาตรวจโรงเรียนครับ
เลิกตอแหลสิ
เขาไม่มาเยี่ยมเขาไม่มาเยี่ยมหรอกครับครูไม่ได้ป่วยครูป่วยอ่ะเขามาเยี่ยมอ่ะเรื่องอะไรวะเรื่องอะไรที่ครู
ใช่
ไม่ใช่
พอป่วยพอป่วย
เป็นไปไม่ได้ที่ผอจะป่วยผอไม่มีทางป่วย
ไม่เกี่ยวพอพอไม่มีส่วนเกี่ยวกับเรื่องสั่งการบ้าน
ไม่มีทางป่วยด้วยผอเก่ง
ใช่พอเก่ง
ผอโรงเรียนนี่เก่งกูบอกได้เลยไอ้ไอ้เนี่ยคือแต่งเรื่องไปเรื่อยเว้ย
แต่งเรื่องไม่เรื่อยเพ้อเจ้อบางวันก็อาละวาดหัวร้อนนิสัยไม่ดี
อาละวาด หัวเนี่ยเราไปตัดตัดผมเนี่ยคือมันไม่มีนะกันอะไรแบบเนี้ยที่โรงเรียนอ่ะมันไม่มีหรอกมันไม่มีใครก็ทำหรอกกูรู้ละอ๋อเออ
เนี่ยไปตัด อืม หรือว่ามึงไม่ไอ้นี่ครูไม่ไอ้นี่ให้มาแก้แล้ว
ครูไล่ออกเหรอ
ไม่ใช่โอ้พี่
โอ้โถพี่
ไม่ไก่เลย
ครูไล่ออก
ครูไล่ออกให้ทำไม
วันนี้จะไปโรงเรียนย่าก็บอกว่าไม่ต้องไป
ทำไมมึงต้องโทษใส่ย่า
ถามย่าไหมล่ะ
ทำไมมึงต้องโทษใส่ย่า
อืมไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวย่าไม่ได้เรียนด้วยย่าไม่ได้จบด้วย
ใช่ย่าไม่ได้
เออ
เกี่ยวอะไรกับมึง
ถ้ามึงกระตือรือร้นจะไปอ่ะแบบเอ้ย
เออคนเรา
เออแล้วถ้า
ย่าไม่
เออ
ย่าย่า
เออ
มันต้องแบบมันต้องแบบ
บอกว่า ถ้าย่าบอกว่าไม่ไม่ต้องไปเอ้ยผมไปไหวผม
เออเว้ยผมมันแข็งแรงผมมันตัวจี๊ด
ผมทำงานไม่ทัน ไหวไหวผมไหว
ผมไหวผมอยากเรียนครับ
เออ
อย่างเงี้ย
มึง
เออ
แล้วก็ไปเลยแล้วมึงเดินออกจากบ้านเลย
ไม่มี มึงแต่งตัวไป
มึงไปเลยไม่งั้นมึงพกเสื้อผ้าไปถ้าย่าไม่ไปไม่ได้ผมต้องไปแล้วมึงขนของย้ายออกไปนอนตรงเนี้ยกศน
อืม
เออไม่ไปก็เอ้ยมันคงป่วยแหละแต่นี่เอารถไปแหกโค้งอีก
เนี่ยทะลงถลอก
นี่ นี่กูรู้แล้วอ๋อที่แหกโค้งคือตบอันนี้เสร็จปุ๊บไปล้ม
เมา ใช่เพราะว่ามึนหัว
ไม่อันนั้นน้ำส้มแล้วก็โออิชิเอามากินเล่นแล้วก็
น้ำส้มเว้ยน้ำส้ม
หลังเลิกโกหกเลิกโกหก
นี่น้ำส้มอ่ะมึงดูดิน้ำส้มเป็นอย่างเงี้ย ดูดิมันใช่ไหมน้อง
น้ำส้มคั้นมือน้ำส้มคั้นมือพี่
มันใช่เหรอ คันมืออยากให้หมาดกูคันหน้ามึงไหมถามมันถามมัน
ใช้มือคั้นแล้วก็ที่มือลงไปด้วยก็เลยดำหน่อย
ยัดหน้ามันดิยัดหน้ามันดิ
คันมือเนี่ยคันไม้คันมือเนี่ยไอ้เหี้ย
หัวมึงอะเดี๋ยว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 
ตบแม่ง
หลังทำไมถึงไม่ไปเรียนวะไอ้น้อง
ใส่เสียไอ้เหี้ยพักเนี้ย
ป่วยจริงๆ
เริ่มเยอะขึ้นทุกวันแล้ว
พี่พี่จะทำมันเครื่องไหน
ไม่ใช่ช่าง เริ่มเยอะขึ้นทุกวันแล้ว
เอามันอ่ะนะ
มึงอะ
ไม่
หยอก
ไม่ได้เคลียร์เคลียร์ดีเดี๋ยวดูมันใส่เสื้อบางพีดิน่ะ
มันนั่นแหละ
เป็นวัยรุ่นบางพีเหรอ
ไม่ใช่วัยรุ่นนนทวัฒน์
แล้วจะไปถึงใส่อันนั้นวะไอ้น้อง
เสื้อนนทวัฒน์ซักอยู่
เรียกยังเรียกผิดอะโตสวัสดอะ
โตสวัสดิ์
นนทวัฒน์ครับ
โตสวัสดอะ
หูไม่ดีนนทวัฒน์ซักอยู่
มีน้องอย่างนี้กูกูพอเลยหลังกลับไปอยู่กับแม่งไป
กูไม่เอาพี่
หรือว่าแม่มึงไม่ให้อยู่ด้วย
ใช่
ชีวิตมึงนี่มันช่างบัดซบจริงๆนะ
เวรกรรม
เลี้ยงแม่ควายอ่ะ
เอ้ยสนุกสนุกเลี้ยงควายสนุก
ดูดิดูมันพูดดูมันดูมันอันนั้นเนี่ยคือเขาแค่เขาแค่เปรียบเปรยแต่ว่าดูแบบอุ้ยสนุกสนุกสนุกเนี่ย
กวนตีนกวนตีน
ต่อยไหมเอาไหม เออควายก็แพง
โอ้
นี่ซัดมันซัดมันเลยซัดหน้ามันซัดหน้ามันซัดหน้ามันไปโอ้โห
เดี๋ยวไอ้นี่
อุ้ย
มึงด่าแม่ก่อนนะ
เอา
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอา อุ้ย แหวนแต่งมัน หยุดหยุดหยุด หยุดเลยหยุดเลยอันนี้คือหยุดเลยคดีนี้ไม่ได้แล้ว โอ้ยหยุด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 คดีนี้ไม่ได้น้อง
เอาไปปัด
ไม่เอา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 แยกเลยพอเลยอันนี้พี่ขอพี่ขอจริงๆไม่อยากให้ทะเลาะกันตรงนี้ ขอขอ ขอขอน้อง
เฮ้ยจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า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  น้องน้องน้องไม่เอาน้องชายพี่ เฮ้ยเฮ้ย ไม่เอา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  เฮ้ย อย่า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 
โอ้ยคนห้าม
อย่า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  อุ้ยเอามึงเอา กูเอาแม่งแน่
เอาเหี้ยอะไรกันเนี่ยมันเหี้ยไปคุยอะไรสัตว์
ใจเย็นไม่เอา ไม่เอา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 พอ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 เลยพี่ไม่อยากหมดแก เป็นตีนด้วย โอ้ยแม่งเป็นคอกเลยตรงนี้เอาดิเอาดิใส่เลย
เอาว่าไอ้เหี้ยเนี่ยเป็นเนี่ย ถังเรียนเนี่ยมา
เออ
ของเรียนที่อะไรเป็นยาว
โอ้ย
จบหาแม่มึงเหรอ
โอ้
อุ้ย เดี๋ยวตอนนี้แสงอาทิตย์เปิดนะครับแสงอาทิตย์แยบครับเฮ้ย เอ้ยแสงอาทิตย์แฮกเกอร์ตี้นี่กับแฮกเกอร์ตี้
จิว
นี่แฮกเกอร์ตี้
อะจิว
กับรถถัง
จี้พ่อจี้แม่มึง
ว้าย
กระเด็นไปนู่นเลยเดี๋ยวอะ
เฮ้ยโดนกูไอ้ตัด
ออกมานี่
อุ้ยปุ๊บปุ๊บใส่หน้าครับ
โอ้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 
อย่างลุกมาเนาะอย่าไป
โอ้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 
เฮ้ยพี่น้องพี่น้อง
พี่เจง
อย่าไปนอนนะน้องไม่ดี
สะใจเว้ยที่จะแกล้งเด็กเนี่ย
โตแล้วด้วยไม่ใช่เด็กด้วย
นี่ถ้าไอ้นักบอลมาเดี๋ยวเตะหัวเลยเนี่ยคิดว่าฟุตบอลนะเนี่ย มึงลองนึกสภาพดูถ้าโรนัลโดเตะอะ
หมดกันเลย นักมวยค่ายกู หยุดหยุดเอางานข้อดีกว่า ลูกผู้ชายงานข้อเลย
เออใครแพ้ก็จบกันเลยเอา
มาดิมา มา
เออ
เออ
งานข้อแบบอุ้ย
อ้าวพัง
ดีๆทำดีๆมึงทำดีๆดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันพังไหม
เกินแล้วอันนี้เกินไปแล้วบอกเลย
ไอ้เหี้ยมึงรู้ไหมนี่ราคาเท่าไหร่ มึงรู้ไหม
อันนี้เกินแล้วอันนี้เกินแล้ว